อนการค้นหาธีมต่างๆนะครับในกลุ่มว่าจะหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ วิธีแรกก็คือการเลื่อนหาเองที่หน้ากลุ่มนะครับ แบบนี้ก็หาได้เฉพาะโพสต์ที่เป็นโพสต์ล่าสุดนะครับ ถ้าโพสต์ที่มันตกไปไกลก็หาค่อนข้างจะลำบากครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดนะครับนี่ครับก็คือโพสต์ตัวนี้นะครับ นี่ฮะก็กดเข้าไปเลย ครับผมในนี้ก็จะมีทั้งกฎกติกาการอยู่ร่วมกันภายในกลุ่มนะครับ ก็กด เมื่อกี้ครับอ่านต่อแล้วก็กด แล้วก็เลื่อนดูครับเลื่อนอ่านนะครับ อ่านให้ครบนะครับ ว่ามีกฎกติกาอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีการแนะนำต่างๆ บอกอย่างละเอียดนะครับ จัดทำโดยแอดมินเปียกนะครับ ก็ตรงนี้ครับด้านล่างตรงนี้ครับก็จะเป็น ส่วนของธีมต่างๆครับที่เก็บเอาไว้รวมถึงคลิปการสอนต่างๆเลยนะครับก็กดเข้าไปเลย นี่ครับก็จะมีทั้งคลิปการสอนต่างๆครับ ก็ธีมประเภทต่างๆครับจัดทำเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มของตัวการ์ตูน เราต้องการหาตัวการ์ตูนประเภทไหนก็เข้าไปหาได้นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นโดเรมอนแล้วกัน กดเข้าไปเลย โดเรมอนจะมีค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ในกลุ่มเรา ครับ ก็จะมี แยกเป็นประเภทต่างๆ เป็น ย่อยๆอีกทีนะครับ ว่าเป็นธีมหน้าจอ ของใครทำบ้างนะครับ เป็นธีมหน้าจอทั้ง ธีมไลน์ก็มีครับเลื่อนอ่านต้องใช้ ต้องเลื่อนอ่านเอาเองนะครับ ช่วยเหลือตัวเองกันหน่อยนะครับ เพราะในกลุ่มมันคนอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จะให้วางลิงก์เป็นรายบุคคลก็คงไม่ไหวนะครับ เลื่อนหาครับ ต้องการธีมประเภทไหน ธีมเฟซ ธีมอะไรก็กดเข้าไปดูนะครับ จะเป็นรูปตัวอย่าง อย่างเงี้ยครับ ก็ลองกดเข้าไปดูกัน นะครับ หน้าจอของแอดมินยุทธก็กดเข้าไป มันก็จะพาเราไปสู่โพสต์ที่เขาเคยแจกธีมไปแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งรูปตัวอย่างทั้งลิงก์ให้เราดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นโพสต์ที่แอดมินยุทธเคยแจกเอาไปแล้ว ก็จะเป็นธีมหน้าจอครับตัวนี้ ลิงก์ก็อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย นี่คือเป็นวิธีหาธีมจากการใช้โพสต์ปักหมุดนะครับ ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะง่ายครับ และส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการกดที่ แท็กครับ ที่ทางกลุ่มรณรงค์ให้คนแจก ธีมต่างๆติดแฮชแท็กไว้นะครับ เพื่อจะ เป็นการหาธีมได้ง่ายขึ้นครับสำหรับ ท่านสมาชิกที่จะโหลดไปใช้กันนะครับ นะครับก็จะติดแท็กประเภทธีมไว้ต่างๆครับ นี่ครับของท่านแอดมินก็จะติดแท็กไว้ นะครับคนนี้ท่านนี้ก็จะติดแท็กนี่น่าจะผิดนะครับน่าจะเป็น TF ไม่ใช่ FT นี่ครับเป็น TF widget นี่ครับต้องกดที่แท็กได้เลยครับแท็กตัวนี้ที่ตรงนี้ครับกดเข้าไป การกดที่แท็กครับในพวก ไอ้เฟซเวอร์ชัน18 หรือ 20 พวกเฟซการ์ตูนมันไม่แน่ใจว่ามันจะกดหาได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับจะเป็น อะไรอะโพสที่เขาติดแท็กไว้ครับมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับติดแท็กว่า TF widget เนี่ยครับ นี่ครับมันจะเด้งขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดกันเนี่ยครับ TF widget แยกเป็นประเภท ที่มีคำว่า TF คือเราจะจำกัด ให้มันหาเฉพาะในกลุ่มของเราครับเป็นแท็กที่เราคิดขึ้นมาเองครับเป็น TF ถ้าว่า widget เนี่ยมันอาจจะกว้างไปครับอาจจะไปตกไปค้นหาจากกลุ่มอื่นมาด้วยครับ อย่างเงี้ยครับคำว่า TF ก็จำกัดเฉพาะค้นหาเฉพาะในกลุ่มของเรานะครับว่าเป็น TF อะไร TF widget TF face TF line ครับ แล้วกดที่แท็กเข้าไปหาได้เลย นะครับผมเดี๋ยวเรามากดหา เนี่ยแป้นพิมพ์ลองกดแป้นพิมพ์ครับ กดที่ตัวแท็กเลยนะครับ ก็จะหาดึงโพสที่เขาติดแป้นพิมพ์ครับถ้าไม่มีแท็กคำว่า TF เนี่ยครับมันจะไปดึงของกลุ่มอื่นที่เราสังกัดอยู่หรือว่า ของเพื่อนเราที่เขาติดแฮชแท็กไว้นะครับอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะกว้างไปครับ ถ้าติดคำว่า TF ไปด้วยมันก็จะแคบลงนะครับเป็นการค้นหาเฉพาะ ในกลุ่มของเรา อาจจะยกตัวอย่างให้สักแท็กหนึ่ง แล้วการพูดคุยพวกนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะเรามันไม่ได้เน้นอะไรมากมาย นี่ครับ TF หน้าจอ ก็เหมือนกันโอเค นะครับผม TF แป้นพิมพ์อย่างเงี้ยครับมันก็จะจำกัดเฉพาะในกลุ่มของเรา นะครับ TF แป้นพิมพ์ แบบนี้ครับผม และการหาธีม อีก รูปแบบหนึ่งคือการเข้าไปหาที่อัลบั้มรูปนะครับ อัลบั้มรูปของกลุ่มอยู่ตรงไหนก็คือให้เข้ามาตรงนี้ครับกดที่ไอคอนตรง3จุดตรงนี้ครับ นะครับกดเข้าไปเลย จะดูข้อมูลกลุ่ม ในส่วนของรูปภาพกลุ่มผมยังไม่ได้อัปเดตตัวใหม่ๆให้ครับก็ยังไม่เน็ตมันค่อนข้างจะมีปัญหา ก็เลยยังไม่ได้จัดทำเพิ่มเติมให้นะครับนี่ครับผมก็กดไปที่รูปภาพ ครับผมก็ให้กดไปที่อัลบั้มเลยครับ อัลบั้มตรงนี้เลย นะครับผมก็จะสร้างเป็นอัลบั้มรูปของธีมประเภทต่างๆไว้ให้นะครับ เราจะหาธีมประเภทอะไรล่ะ ก็สมมติว่าเป็นธีม ฟุตบอลต่างๆนะครับ ก็กดเข้าไป มันก็จะเป็นรูปตัวอย่างของธีมประเภทนั้นๆนะครับ อยากได้ธีมประเภทไหนก็กดเข้าไปที่รูปได้เลยครับ อันนี้จะเป็นพวกธีมหน้าจอนะครับ หลายๆตัวครับต้องกดเข้าไปดูนะครับว่ามันเป็นธีมประเภทไหน อันนี้ก็จะเป็นธีม Facebook นะครับ ตัวนี้ก็กดเข้าไป เนี่ยครับผมก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ เนี่ยครับตรงตัวสีน้ำเงินด้านล่างเนี่ยครับ ก็กดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ทุกตัวครับก็ทำเหมือนกันก็คือเนี่ย ครับผมก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนี่จะเป็นลิงก์ตรงของแอดมินเปียกนะครับ ส่วนบางลิงก์ก็จะเป็นอะไรเป็นลิงก์ของโพสต์ บางอันก็เป็นลิงก์ตรงอย่างนี้ครับ ก็ลองค้นหาด้วยตัวเองนะครับ กลุ่มนี้เน้นการช่วยเหลือตัวเองนะครับ ไม่มีการจัดวางทีมไม่มีการโพสต์ขอใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ยังไงก็ช่วยๆกัน ใช้โพสต์ปักหมุดให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ